เรื่องนี้เด็กผีคิดเห็นยังไงกันบ้าง ล่าสุดมีตำนานของสโมสรออกมาบอกว่ารูเบน อโมริมเนี่ย เจองานยากกว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตอนเข้ามาคุมทีมซะอีก เรื่องนี้คิดว่าใช่ไหม ก็หลังจากรูเบน อโมริมได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาเป็นนายใหญ่ของแมนยูแทนที่เอริกเทนฮากในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ถ้าว่าผลงานในสนามดันไม่เป็นอย่างที่เด็กผีคาดหวังเอาไว้ ถึงขนาดที่ยังไม่เคยชนะ สอง นัดติดกันในพรีเมียร์ลีกได้เลย จนหมดลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์และตกรอบฟุตบอลถ้วยในประเทศทั้งหมด เหลือลุ้นแค่ศึกยูโรปาลีก ซึ่งเป็นทางลัดสุดท้ายในการคว้าโควต้าไปเล่น ยู ซี แอล ซีซั่นหน้า ทำให้ล่าสุดตำนานนักเตะของแมนยูอย่างไบรอัน ร็อบสันก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงรูเบน อโมริม ว่ากุนซือชาวโปรตุเกสต้องเจอกับงานที่ยากลำบากมากกว่าสมัยที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเข้ามาเป็นกุนซือใหญ่ของทัพปีศาจแดงซะอีก โดยไบรอัน ร็อบสันซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะคู่บุญของป๋าและเป็นกัปตันทีมคนแรกที่ได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าผมคิดว่าอโมริมต้องเจอกับงานที่ยากลำบาก เพราะสมัยนี้มีการแข่งขันที่สูงมาก ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ในยุคของป๋าแต่ตอนนี้สโมสรใหญ่ๆหลายทีมมีเจ้าของที่ร่ำรวยมาก อโมริมต้องเจอกับคู่แข่งมากกว่าตอนที่ป๋าคุมทีมยุคนั้นอีก ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเข้ามาคุมแมนยูเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าแปดหก ปีแรกเนี่ยป๋าพาทีมจบอันดับที่ สิบเอ็ด ในตารางคะแนน แถมหลังจากนั้นเนี่ยทีมก็ไม่ได้ทำผลงานดีขึ้นเลย แล้วป๋าเกือบจะโดนปลดอยู่แล้ว แต่สุดท้ายการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ช่วยรักษาเก้าอี้ของป๋าเอาไว้ได้ แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างคือตำนานอันยิ่งใหญ่ของ manchesterunited ซึ่งคำพูดของไบรอัน ร็อบสันที่บอกว่ารูเบน อโมริมเจองานยากกว่าตอนที่ป๋าคุมทีมเนี่ย อันนี้พี่อ้นก็แอบเห็นด้วยเล็กน้อยนะ เพราะว่ายุคสมัยนี้การแข่งขันสูงเหลือเกิน ยี่สิบ ทีมในพรีเมียร์ลีก รวมไปถึงในฟุตบอลถ้วย ฟุตบอลยุโรป ไม่ว่าจะเป็นในประเทศนอกประเทศ การแข่งขันมันเข้มข้นจริงๆ ทีมเล็กก็แทบจะไม่กลัวทีมใหญ่อะไรกันแล้ว เจอหน้ากันเนี่ยก็แทบจะอยากบุกแลกบุกเข้าใส่ หรือว่าเน้นผลการแข่งขัน ไม่แบบไม่ไม่ได้มีความกดดันอะไรมากมายเวลาเจอทีมใหญ่แล้ว มันก็อาจจะแตกต่างในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบ้าง ในยุคเซอร์เข้ามาเนี่ยโอ้โหกว่าจะพาแมนยูตั้งตัวได้เนี่ยสี่ปีเลยนะ กว่าจะมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนู่นนี่นั่น กว่าจะมีลุ้นถ้วยใหญ่กับชาวบ้านชาวเมืองเขา ใช้เวลาเหมือนกัน ส่วนรูเบน อโมริมเนี่ยเข้ามาช่วงแรกก็เจองานยากอย่างที่ไบรอัน ร็อบสันบอกจริงๆแหละ เอาง่ายๆอ่ะ มีใครคิดไหม ว่าฤดูกาลนี้ Nottingham Forest อาจจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ดูสินะ จากทีมที่ตกชั้นลุ่มลุ่มดอนดอนไปอยู่ลีกล่างมันตั้งหลายปี ขึ้นมาอยู่พรีเมียร์ลีกไม่กี่ปี เอ้า ไปฟอร์มดีซะแล้ว ไปเก่งซะแล้วอ่ะอย่างทีมอย่างไบรตันอย่างเงี้ย เราเจอทีไรเนี่ยแพ้ทุกที หลายๆทีมอีกเหมือนกันไอ้ทีมกลางตารางเนี่ยโอ้โห ทุนอาจจะไม่หนา แต่ระบบมันได้ มันไม่กลัวแล้วทีมใหญ่ในยุคสมัยนี้ เพราะฉะนั้นไอการที่บอกว่ารูเบน อโมริมเจองานยากกว่าป๋าเนี่ยมันก็พอจะพูดได้เหมือนกัน เพราะในยุคของป๋าเนี่ยแมนยูก็ตกต่ำแล้วก็ค่อยๆฟื้น แล้วหลายๆทีมใหญ่ในยุคของป๋าเนี่ยก็วนลูปอยู่ในช่วงตกต่ำแทน มันจะมีแค่ตอนที่พี่อ้นทันก็พวกอาร์เซนอล พวกเชลซีอะไรประมาณนี้ ตอนนั้นลิเวอร์พูลก็ยังย่ำแย่อยู่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นรูเบน อโมริมเจองานยากกว่าป๋าจริงๆแหละ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารูเบน อโมริมเนี่ยจะอยู่จนครบสัญญาไหม จะมีแชมป์บอลถ้วยที่ทำให้เขาได้ทำงานต่อหรือเปล่า แล้วจะช่อง จะต้องใช้เวลา สามถึงสี่ ปีกว่าจะปลุกผีขึ้นมาจากหลุมได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แล้วเด็กผีคิดเห็นยังไงกับคำพูดของไบรอัน ร็อบสัน ก็แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะ